หน่อยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยไม่มึงเอาเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิ
เฮ้ยโทษโอชา
ทิ้งศพมาทิ้งศพเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหายเยอะ
ตรงกลางหน่อย
เฮ้ยไหวไหวไหวค่อยๆไปรี
ทิ้งศพพี่เปาทิ้งศพไปกลับไป
คือจริงๆปืนตำแหน่งตอสเนี่ยดีเว้ย แต่ผมมองว่ามันต้องมีปืนปืนวิ่งสักคนหนึ่งอะปืนวิ่งอะเจาะหมายถึงวิ่งเจาะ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 ในเมื่อตอสมันยิงปืนให้เราใช่ป่ะมันต้องมีปืนอีกสองกระบอกในการวิ่งเข้าไปเว้ยวิ่งชนอะปืนปืนบุกอะมันต้องเป็นปืนบุกวิ่งชนนะแต่ผมไม่กล้าสั่งน้องมันเท่าไหร่อะเด
คุณเจล้ม
เนี่ยตอนมันเล่นดีมากเลยนะมันเป็นปืนตำแหน่งที่แบบยิงยิงอะดีมากเลยแต่ปืนมันมีสองกระบอกคือคือมันไม่มีใครดันช่วยเพื่อนไงนึกภาพไหมครับมันไม่มีใครดันช่วยเพื่อนอะจังหวะเนี้ย
เดียวพอครึ่งเดียวพอ
ไอ้ไปไปที่โอชา
ส่งมันมาหน่อย
ส่งมาดึงส่งมาดึงส่งมาดึงส่งมาช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
เบรกข้างในโดนโดนซ้ำยิงเบรกข้างใน
บ้านเราดิเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาเล่นตรงนี้โอโซนไปเล่นขวาหน่อยโอโซน
เอาศพเอาศพมาบ้านเราเอาศพมาบ้านเราเฮ้ยศพศพมาศพมาบ้านเราเอาศพมาบ้านเรา
รู้มาบ้านแล้วนะผมจะลงปืนป่ามาตัวนึงนะปืนยิงหน่อยเด้ปืนยิงหน่อยเด้จะตามปืนยิงหน่อยเด้
พี่
ประมาณสิบประมาณสิบประมาณสิบ
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยพี่ชุบชุบชุบ
จังหวะจังหวะเนี่ยจริงๆเราแม่ง ต้องเทรดวิ่งแม่แม่งเลยอ่ะปืนสามก็บอกนะวิ่งไล่ยิง
ยีเบรกหน่อยยีเบรกซ้ายหน่อยยีเบรกซ้ายช่วยเพื่อน
ขอดูในอุโมงค์เนี่ยต้องมองภาพต่ออะ
สวยสวย
ใคร
ไม่ได้
เล่นเก่ง
สวยพี่คิมโต
ได้นะ
เฮ้ยโอโอโซลมนะพี่ใจเย็น
รอรับรอรับรอรับ
เพื่อนสั่งเราเพื่อนสั่ง
ดีดี
เดินชิดกำแพงอุโมงค์ได้
กูล้มนะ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  ดันไปข้างหน้าหน่อยปืนปืนดูดูดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
มีดได้นะกูมีดได้นะตรงนี้
มีได้มีได้เหมือนกันมีได้นะ
ปืนมาล้ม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 
อ๋อเราดูบางจัดเลยเพราะมันมีคนแอบอยู่เยอะอยู่นะ
กูล้มนะปืนกูล้มนะ กูหน้าแดงนะ
ถ้าเพื่อนโดนมึงมึงต้องวิ่งไปเลยนะเว้ยอย่าอย่าอย่ายืนนะ ถ้ามันเริ่มวิ่งมาแล้ว
ปืนล้มอีกรอบหนึ่งนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ปืนล้มอีกรอบหนึ่ง
เร็ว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 
นะไม่ดันนะไม่ดันนะรอเขาเข้ามานะ
ระยะแม่งเลยเด้อเล่นไม่ได้เล่นระยะแม่งเลยเด้อระยะเลยเด้อ ระยะเลยเด้อ
เพื่อนเบสยังยิงเบสยังยิง
ตบกู เพื่อนนะ
ปืนล้มปืนล้มกลางไฟปืนล้ม
สองล้มสอง
ไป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 
รู้ตอสสั่งสวยจัดจังหวะเนี่ย
ไปดันไปดันไปเปลี่ยนไม้ดันไป
ดีดันดีดัน
เปลี่ยนไม้ดันไปเปลี่ยนไม้ดันไป
ล้มปืนล้ม
กดปืนหน่อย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 
กูตายหวยเอ้ยไม่น่าไปเลยเฮียอย่างฟรี โอ้โหโดนตลอดเลยโอ้
ระยะปืนอ่ะ
เหมือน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 นะปืนเขาอ่ะบวกบวกสามใช่ไหมอย่างที่ผมเห็นนะอ่ะแล้วเพื่อนเราอ่ะเหมือนจะดันไปเอาเพื่อนแล้วโดนแกเบรกอ่ะปืนแกเบรกอ่ะ
ธรรมดาธรรมดา
ปืนปืน
อืม
เพราะว่าตอนเขาแจ้งกัน
ได้อยู่นะจริงๆอ่ะ
เข้าไปเล่นไม่ได้อะเล่นไม่ได้อะ
ทำอะไรเนี่ยไอออนมึงบอกไอชิโร่ยัง
ครับพี่
บอกไอชิโร่ยัง
บอกแล้วมันอยู่
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
ยังไงมึงไอเหี้ย
พี่สวัสดีครับพี่ชาย
อะไรเป๊ปมึง
มาถึงเน็ต
ก็แรงแรงผมอ่ะเดินออกไปมีแต่หัวมีแต่หัว
ใช่เหรอ
ใช่
โป
จนจนผมเล่นได้แค่สองเกมเองที่เหลือเจอแต่โปร ผมนั่งปวดหัว
แล้วเดินปั๊มยัง
อะไรครับ
มึงปั๊มแรงยัง
ผมไม่ได้ปั๊มนะ
มึงไปเล่นไก่ไอ้มันดิ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อมึงกดไก่ออนได้เหรอมึงกดไก่ออนได้เหรอ
เมื่อวานผมลองแล้ว
โอเค
เล่นได้ของเดิม
เดี๋ยวผมขอนั่งปวดหัวอีกสักวันนะเดี๋ยวผมมาเล่นด้วย
ไอชิโร่กดอะไรใครไม่ได้
อย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อนชิโร่อย่าปัญญาอ่อน
โอ้ยอยากอัดคลิปให้ลุงดูจริง
อ่ะมึงอ่านมาดิมึงอ่านมาดิสัตว์มึงอ่านมาดิ
อ่านให้ดูนะ
อ่านมาสิเหี้ย
แล้วจะรู้เลยว่าคมของจริงเป็นยังไง
กากวะ
อืม
อัดมาเลยเร็วๆเลย
นะผมยังไม่ได้เข้านะครับตอนนี้ก็นึงนะ
แต่วันนี้เวทมันบอกมันจะลุย Minecraft กันเลยเลยออน
อุ้ย
แล้ว
เกมสนุก
แล้วมึงอะแล้วมึงอะสนใจหรือเปล่า
ได้
ฮะ
พร้อม
พร้อมเหรอ
มาเล่นมาเล่นทุกเกมนะครับ
พร้อมพร้อมนอนอะพร้อมนอนป่ะมึงอะ
มาเล่นทุกเกม
อ่าพร้อมนอนป่ะไอสัตว์ว่าแม่งพร้อมนอนอะ
ผม on tour ไปทั่วประเทศไทยตอนเนี้ย
เอาดีทรงมึงนี่พร้อมแบบพร้อมไปอ่ะพร้อมนอนอ่ะพร้อมหลับอ่ะ
นิ่งเป็นหลับเอางี้ด้วย
เฮ้ยก๊อกมันมีสีฟ้าป่ะปะวะออน
มีนะพี่อาหารดีๆมี
มีเหรอ
ผมจำไม่ผิดอ่ะ
ฟ้าเฟดเฟดก็มีนะพี่
ใช่เหรอฟ้าเฟดคือ
ไทนี่มันใช้การเล่นเกมกันหรือว่าใช้ไฟกันในไทนี่
damage ไทนี่คือ damage ตีหรือ damage skill ตีเดี๋ยวมันเล่น carry อ่ะ
เล่นอะไรกันวะ
เล่นสามทางพี่
ตอดเอเหรอ
ใช่พี่ถ้าถ้า skill มันเป็นเวทใช้ไป แต่ถ้าตีมันใช้การเล่นกีฟละ
บอกมาสองอย่างเลย
เออใช้ทั้งคู่แหละดีทั้งคู่
เคยเห็นเราล็อกนะ
ฮะ แล้วมันจะหักหนีทำเหี้ย
นี่เหรอก๊อกก็บอกนี่เหรอเฮ้ยใช้ได้นะ ไม่แพงด้วยหกสิบกว่า
หกสิบ
อุ้ยเยอะจัดกูตายนะ
ฟิวเทสก็ไม่แพงแปดสิบเหรียญมันไม่ฟ้าเหรอ อยากได้ฟ้า
ซอฟบูไงลุงซอฟบู ฟ้าเลยอะฟ้าปึ๊ดเลยซอฟบู
ดูครับเอที
อ๋อ มันคือแกมมา มันไม่มีด็อปเปอร์เหรอ
ไม่เข้าวาร์ปไปเอาปะ
มาเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะลุมกูเว้ยมันชอบลุมกูถ้ากูดันคลิปถึงมันอะ
กลางเยอะนะ
อ้าวเพื่อนเราโชว์ตัวไปแล้ว
กลางแตกไอ้เหี้ยอืม
อ๋อ นี่ไงเจอละ
ดันดันไปเลยตามไปวะ
เว้ย สวย
มันน่าจะกำลังขึ้นบนนะ
โหแต่แพงนะเนี่ย น่าจะแพงสัตว์เลยนะเนี่ยฟิวเทสเท่าไหร่ฟิวเทสสองร้อยดอลเชี่ยต้องเติมเพิ่มเหรอ